รถป้ายแดงขับกี่ปีราคาตก เริ่มตั้งแต่คุณขับออกจากโชว์รูม เป็นมือสองทันที แล้วตกเท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่ 20 ถึง 35% แล้วใครเป็นคนกำหนดราคา คนกำหนดราคาคือธนาคาร เริ่มตั้งแต่ 20 ถึง 35% นะครับ แล้วเจ้าของทำไมยอมขาดทุน อย่างเช่นคันนี้นะครับ เจ้าของซื้อมาเป็นรถ4ประตู แต่ไม่ได้ใช้งาน ซื้อมาจอด รถยังไม่ถึงปี ลูกค้าเลยยอมขาดทุนตัดสินใจขายเพื่อที่จะเอาคันใหม่ เพื่อที่จะเอาไปวิ่งงาน อย่างเช่น คันนี้10ประตู ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเป็นรถกระบะหัวเดียวเพื่อที่จะไปวิ่งงานเพื่อที่จะหาเงินนะฮะ เพราะว่าลูกค้าเดิมมีรถเก๋งอยู่แล้วนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองที่สภาพป้ายแดงหรือสภาพยังไม่ถึงปี ปรึกษาเราได้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ พี่ดิลกรถมือสอง สวัสดีครับ